คู่หูคู่งาม มหัศจรรย์ตัวเลขมือถือบอกนิสัยใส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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับคู่หูคู่งามนะคะ
ครับผมเป็นประจำ
เปิดหัวมาที่เบอร์มือถือเลยวันนี้
นะเริ่มจากเบอร์มือถือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนะไม่ใช่ว่าตัวเลขจะเอาไปแทงหวยกันได้อย่างเดียว
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
นะครับมาดูตัวเลขในมือถือเพราะทุกคนเดี๋ยวนี้แทบจะมีกันทุกคนแล้วมั้ง
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ และตอนนี้เนี่ย
เออ
เบอร์มือถือเนี่ยเขาขายกันนะคุณดิน
อันนี้นอนเบอร์มงคล
เบอร์มงคลเนี่ยเขาจะขายกันเลยนะคะ ต้องซื้อ
คุณ เบอร์เดี๋ยวนี้แพงกว่ามือถือก็มีเบอร์แพงกว่าเครื่องแล้วครับทำไปเล่นไปนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะอ่ะก่อนจะไปดูเรื่องเบอร์ทงเบอร์โทรกันตอนนี้ก็เริ่มจดเอ๊ะบางคนนะลืมเบอร์ตัวเอง
ถูกต้อง ค่ะ ใช่
เยอะเยอะแยะเนี่ยยิ่ง
หมอกล้วยคนหนึ่งยังลืม
จริงเอ๊ะบางทีคนถามเบอร์ต้องเปิดดูในเครื่องตัวเองอ่ะเอ๊ะกูเบอร์อะไรวะนะอ่ะแต่ก่อนจะไปโฟกัสเรื่องเบอร์การตรงนี้ครับตรงหน้าคุณผู้ชมงามหนึ่งและงามสองต้นปีแล้วจ้ะคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าลูกกล้วยลูกดินอยากทำยอดเหลือเกินนะครับอ้อนขอเป็นพระเอกลิเกกันเลยตอนนี้ครับรักน้อยๆแต่ซื้อมากๆก็ได้จ้ะตรงนี้งามหนึ่งงามสองของเราราคาโปรโมชั่นวันนี้ผมจัดให้เลยนะครับยี่สิบสายแรกราคายังอยู่อ่ะซอฟๆไปแบบเขาเรียกว่าโปรเปิดใจเนี่ยคู่นี้
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ถ้าซื้อสองชุด สองพันสี่ร้อย บาทคุณเอาไปเลยอีกหนึ่งชุดในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่าเดิมตกขวดละสี่ร้อยนะเราย้ำแบบนี้แต่เราไม่ได้ขายแยกนะบอกให้ว่ามันคุ้มแค่ไหนขวดละสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับรีบกินกลางกันที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก หรือแอดเกษตรงามรวมไปถึงชุดใหญ่ไฟกระพริบที่ตอนนี้หลายคนถามมาว่าเอถ้าซื้อแบบ
ค่ะ
สิบยี่สิบ ขวดมันจะได้อะไรไหมเอ่ยได้สิครับสำหรับแฟนรายการของเรานะครับกับโปรชุดใหญ่ครับซื้อหกชุดฟรีอีกสี่ชุดรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบ ขวดด้วยกันครับปกติครับ
ค่ะ
สองหมื่นสี่พัน บาทแต่วันนี้เราลดเลยครับเหลือเพียง เจ็ดพันสี่ร้อย บาทตกขวดละ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทใช่ไหม
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ บาทนี่เห็นไหมยังอุตส่าห์ลดไปอีก
ใช่ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับได้ถึง ยี่สิบ ขวดด้วยกันแถมยังอ๋อแถมเสื้อเสื้อเท่ๆสีเทานะครับเสื้องามของเราเอาไปใส่ลงไร่ลงสวนกันได้เลยนะครับและไม่ต้องห่วงว่าเออเอางามเข้าไปแล้วจะใช้ยากหรือเปล่าด้านหลังนี่ครับเขามีอัตราส่วนบอกเลยนะจะเป็นพืชไร่พืชสวนไม้ผงไม้ผลตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยถ้าที่บ้านคุณปลูกอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้างหลังนี้เพราะอันเนี้ยเราเอามาเฉพาะพืชที่ฮิตฮิต
เสื้อเสื้อมีเสื้อ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ที่พืชที่แต่ละบ้านแทบจะมีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พริกอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะแต่ถ้าบ้านคุณปลูกสละได้ทุเรียนโอ้ชอบเลยของชอบทุเรียนยางพาลงพาราได้หมดเลยถ้าไม่ชัวร์ยังไงโทรมาถามทีมงานได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไป ไปบินไปถึงยุโรปอเมริกาหลายคนถามเองว่าโอ้ยฉันไม่มีค่ารถหรอกไม่มีค่าตั๋วหรอกไม่มีเลยเราจัดมาให้ถึงนี่มาสั่งเลยส่งฟรีถึงบ้านวิจัยมาแล้วเรียบร้อยว่าดีจริงครับผมนะฝากไว้ด้วยกับงามหนึ่งและงามสองครับผมมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าพี่กล้วยลืมไปว่าเวลาน้อย
ค่ะ เบอร์มือถือคุณผู้ชม
เออเบอร์มือถือนะ
ดูดูดูสองตัวหลังนะคะเอามาให้แค่สองตัวนะคะคุณผู้ชม
ครับ เออเออเออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการดูนะคะ ดูสองตัวหลังนะคะ
นะ
ปกติเนี่ยเบอร์มือถือเนี่ยเขาจะดูเขาจะดูทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ดูผลรวมใช่ไหมเออ
หกตัวผลรวมนะคะ หรือไม่ก็คือสี่ตัวข้างหลังคุณดิน
อืม อ่า
แต่วันนี้เนี่ยเวลามันน้อยจะทำเป็น
อืม
part หนึ่งก่อนนะคะบอกไม่หมดนะคะคุณผู้ชม
เออ
เพราะมันเยอะเหลือเกินนะคะ
อ่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแค่สองตัวหลังนะคะ
อืม
เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ
จ้าจัดไปพี่กล้วย
ศูนย์ศูนย์คุณผู้ชม
โอ้โหเบอร์ศูนย์หลัง
เลขศูนย์ศูนย์นะคะ เลขหลังศูนย์ศูนย์นะคะ
จ้า อ่าอ่าอ่า
เลขหลังศูนย์ศูนย์เนี่ยความหมายก็คือความเครียดสะสม
<laughs> ใครเป็นเลขนี้นะเออเออ
เครียดสะสมนะคะหนึ่งเลยคนที่เป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
คนที่ทำงานเกี่ยวกับใช้สมองเนี่ยห้ามใช้เลยนะคะ เบอร์ศูนย์ศูนย์ลงท้ายนะคะ
มันจะยิ่งเครียดไปใหญ่
ใช่ค่ะ
อืม
แต่โดยอุปอุปนิสัยเนี่ย
เป็นคนยังไง
ของคนที่ใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์เนี่ยหนึ่งเลย เป็นคนรักอิสระนะคะ
เป็นไง อ่า
โลกส่วนตัวสูง
ครับ
ชอบศึกษาอะไรลี้ลับแปลกๆนะคะ
แน่สายมูแน่นอน
เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาตินะคะ
ชอบมาก
เป็นหมอดูได้เลยนะคะเบอร์
เบอร์คุณปะเนี่ยคุณปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีศูนย์นะอ่ะ
นะคะ คิดทำสิ่งใดเนี่ยยากที่คนจะรู้ใจเขานิ่งนะคะ
อืมใจเขานิ่งดูไม่ออกมันดูอ่าอ่าเป็นคนลึกลับ
ใช่นะคะ เป็นคนลึกลับนะคุณผู้ชมนะ คนที่เป็นมือปงมือปืนคิดที่จะทำการแบบจะฆ่าคนเนี่ยห้ามใช้เลยนะเบอร์นี้นะ
อ่าอ่า มันจะยิ่ง
ถ้าเป็นคนใจร้อนอ่ะ
เออเออมันจะยิ่ง
หยุดใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์เลยนะคะใช่ค่ะ
ไปส่งเสริมใช่ไหมพูดง่ายๆอ่ะเออเออ
ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะต้องระวังนะคะ อาจมีโรคประจำตัว
ครับ
ที่รักษาไม่หายขาด
อืม
โรคเวรโรคกรรมนะคะ
อ๋อ
หรือโรคมะเร็งเนื้องอกภายในร่างกายโรคแปลกๆ
อืมอืม
ใครที่รู้สึกสุขภาพไม่ดี
อืม
ลองเปลี่ยนเบอร์มือถือดู
อ่ะ
นะคะคุณผู้ชม
อันนี้ตามความเชื่อนะคุณจะไม่เชื่อหรืออะไรก็ไม่เป็นไรเอาเอาสบายใจตามสบายใจ
ใช่ เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะถ้าเข้าวัยอายุ
ครับ
สี่สิบ อัพขึ้นไป
ครับ
เบอร์มือถือนะคะ ไม่ควรมีเลขศูนย์แล้ว
อืม อ๋อ
เจ็ดตัวท้ายเนี่ยไม่ควรมีเลขศูนย์นะ ต่อให้เลขไม่ดีติดกันไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ขอให้อย่ามีเลขศูนย์ เพราะเลขศูนย์เป็นเลขของสุขภาพ
อืม อ่าอันนี้อันนี้ฝากไว้นะฝากไว้
นะคะความหมายรวมนะ ต่อมานะคะคุณผู้ชมเลขหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่ง
อืมเป็นไง
เป็นคนที่ทำอะไรที่เด่นมากไม่ไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดาราพิธีกรเซลล์จะไม่ใช้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ๋อ ศูนย์หนึ่งเนี่ยจะไม่มีถ้ามีปุ๊บเขาจะเปลี่ยนเลย
ใช่ มันไม่รุ่งมันไปไม่สุดนะคะคุณผู้ชมนะ
ครับ อ่าอ่า
อุปนิสัยนะคะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง
จ้ะ
รักอิสระนะคะทำอะไรมักจะทำสำเร็จนะคะ
อื
แต่เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีทะนงตัวนะคะ
ม อ่ะ
สอนยากนิดหนึ่ง
ดื้อ
ดื้อนะคะ
อืม
ความปรารถนา คิดไม่ถึงของคนอื่นมันมีมากสุดเลย แสดงว่าเขามีความทะเยอทะยานเยอะนะคะ
อืม ครับ
ถ้าทำตัวเด่นจะเป็นภัยกับตัวเอง
อ่า อย่าเด่นมาก
เนี่ยไม่ได้เห็นไหม
เดี๋ยวคนจะอิจฉา
พวกที่ใช้หน้าตาการแสดงเนี่ยใช้ไม่ได้เบอร์นี้นะถ้าใช้ในในด้านของการชื่อชื่อเสียงเกียรติยศใช้ไม่ได้นะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ใช้ไม่ได้เลย อืม
นะคะ
ครับ
การงานเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจ
อืม
ธุรกิจในที่นี้ก็คือเป็นต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครือข่ายคุณผู้ชม
ธุรกิจเครือข่าย
ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจตัวเองมันก็ปังไม่สุดคุณดิน
อ่าอ่า
ต้องร่วมลงทุนกับคนอื่นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ่า
เนี่ยโต๊ะแชร์นะคะคุณผู้ชมนะ
โต๊ะแชร์ <laughs>
แต่ไม่นิยมกันแล้วตอนนี้เขาไม่นิยมกันแล้ว
เอ้ยดูดูดีๆแชร์ไม่ ไม่นิยมนะ
ดีดูดีๆนะคะ เพราะว่ามันไม่เด่นอ่ะคุณผู้ชมไม่เด่นก็คือมันดวงมันเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
คนที่ทำได้ก็คือราชการคนที่แบบไม่สอบเลื่อนขั้นแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่า โอเค
นะ สุขภาพนะคะ เสียเรื่องดวงตาผิวหนังความดันหรือเส้นเลือดนะคะคุณผู้ชมนะ
อืมอืม ครับ
ต่อมานะคะ ความหมายของเลขศูนย์สองและสองศูนย์
ศูนย์สองสองศูนย์ อ่ะ มีใครไหมมีใครไหมเออ
เลขนี้เขาบอกว่าเงินรั่วขี้สงสาร
เอาเว้ย ขี้สงสารนี่ตัวดี
ดีก็คือใจบุญสงทานนะคะ
นะใครยืมก็ให้
ให้หมดให้หมดให้หมดตัวหมดหน้าตัก
หมดหน้าตัก <laughs> สงสารตัวเอง
อุปนิสัยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนโยน
จ้า
ขาดแต่ขาดความมั่นคงในอารมณ์และการตัดสินใจ นี่แหละ
อ๋อ
ใครมาอ่ะอ่ะฉันให้
อืมอืม เป็นขี้สงสารแล้วไม่หนักแน่นเนี่ย
โอเค ไปทางนั้นไม่หนักแน่นนะคะ
เนอะ
ให้ระวังเรื่องความโลเลลังเลนะคะ
ครับ
มักดึงดูดความรักแบบรักซ้อนเจ้ามานี่
นี่ไง
ดวงชะตาเมียน้อย ผัวน้อยชู้นะคะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เช็คกันดีๆ
นี่นะคะ
อืม
รักง่ายจืดจางง่ายขี้งอนฟังคนมากๆ แล้วก็จะเขวนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ใช้เบอร์นี้หน้าตาดีนะคะรูปหล่อหน้าตาดีเขาบอกนะ
นั่นเนี่ย <laughs> หลายคนเออแลกดีกว่า
โอเคนะ
ไม่เป็นไรหรอกขอหน้าตาดีไว้ก่อน เออ
ส่วนมากแล้วน่ะ
อืม
คนใช้สองศูนย์ศูนย์สองเนี่ยจะชอบเอาเรื่องตัวเองไปเล่าให้คนอื่นฟัง
วะ
เป็นคนที่ลังเลคนดิน
อืมอืม
มักจะขายตัวเองให้กับคนอื่นฟังนะคะ ฝากนิดนึงนะคะ
เออเออชอบไปปรึกษาคนอื่นว่า
ถ้าใครที่ไม่มั่นคงพอเลิกใช้เลยเบอร์นี้
นะ
ไม่ดีนะคะ
ครับ
การงานนะคะทำงานคนเดียวยากที่จะสำเร็จต้องหาแนวร่วมอยู่เสมอ
อืม อ่ะ
แต่เพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยเพื่อนที่จริงใจหายากมากนะคะเบอร์นี้
อืมอืม ครับ
เงินเก็บไม่ค่อยอยู่ เก็บเงินสดไว้ไม่ได้เลยนะคะ จะมักถูกหยิบหยิบยืม
อืม
หรือจะเป็นคนที่ฟุ่มเฟือย มักเห็นอะไรก็ซื้อนะคะ
อืม
ต้องเปลี่ยนทรัพย์นะคะ เป็นสลากก็ได้เป็นทองคำ
อ่า
เป็นพวกอสังงอสังหาได้หมดเลยนะคะ
เออ มันก็มีวิธีแก้อยู่นะ
สุขภาพให้ระวังในเรื่องของต่อมดวงตาระบบสืบพันธุ์
อ๋อ
เต้านมซีสต์เนื้องอก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพศหญิงไม่เหมาะกับการใช้เบอร์ศูนย์สองสองศูนย์นะคะคุณคุณผู้ชม
อ่า อันนี้คือเลขท้ายนะ ย้ำไว้ก่อน
ใช่ค่ะเลขท้ายนะคะคุณผู้ชมนะ
ย้ำไว้ก่อน เออเออ
ต่อมานะคะความหมายของเลขศูนย์สามสามศูนย์นะคะ
ครับ
เลขนี้เป็นเลขของอารมณ์เป็นเหตุ หมอกล้วยยังใช้ไม่ได้เลย
อืม โอ้โห
ไม่มีศูนย์สามสามศูนย์ก็อารมณ์ขึ้นวู้
ไม่มี พายุ พายุ คนนี้พายุ
ใช่ค่ะ
<chuckles>
อุปนิสัยนะคะ ฉลาดแต่เจ้าอารมณ์ใจร้อนวู่วาม
ครับ นะ อืมอืม
อารมณ์แปรปรวน โกรธง่ายหายเร็วนะคะเอาแน่ไม่ได้บ้าพลังเนี่ย
อ่า ก็ยังดี บ้าพลัง
ต้องระวังการมีปากเสียงกับคนรอบข้าง
จ้ะ
เพราะพูดจาไม่กลัวใครกล้าบุกกล้าชนหัวไวช่างสังเกตนะคะ
อืม อืม
มักจะจับผิดคนเก่งนะคะ คุณผู้ชม
ครับ
ให้ระวังนะคะ ศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยเรื่องอุบัติเหตุนะคะ
อืม
ให้ระวังเยอะๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเป็นคนใจร้อนไงคุณนิน
อันแน่นอน
ใจร้อนศัตรูก็เยอะ
ครับ
ศัตรูเยอะก็อะไรต่ออีกอะ ก็ภัยก็มาไงในตัวนะคะ
สัตว์ ภัยก็มา
คุณผู้ชมนะให้ระวังนะคะ
นะ
การงานแต่ว่าการงานเนี่ย
เป็นไง
ถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ย แล้วเป็นคนใจเย็นๆนะ ใช้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เขาบอกการงานเนี่ยเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร
อืม
สู้งานไม่ถอยนะคะ ทำอะไรกระฉับกระเฉงว่องไวมีความมั่นใจตัวเอง
อา
แสดงว่า คือ เหมาะกับคนที่ใจเย็นแล้วก็ทำงานเป็นเกษตรกรเขาต้องใช้ความไว
อืม ใช่ คือเราจะรู้อารมณ์เราอยู่แล้วแหละว่าเราเป็นคนยังไง
ใช่
คือถ้าเราเป็นคนใจร้อน แล้วเบอร์เนี้ยมันไม่ก็เปลี่ยน
ไม่ได้
เออนะ
นะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ให้ระวังในเรื่องของปัญหากล้ามเนื้อ
อา
และต้องระวังความวู่วามทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ
ครับ อา ครับ
อุบัติเหตุบางท่านเนี่ยมีอารมณ์ทางจิตนะคะ ให้ระวังนิดหนึ่ง
อ้ออารมณ์ทางจิต อารมณ์ทางจิตนะ อ้อ โอเคๆอา
ใจร้อนไงคุณดิน
ๆ ๆ บอกอารมณ์ทางปุ๊บ
ต่อ
ผม ผมเป๋นิดหนึ่งเลย <laughs> เออ
ต่อมานะคะ ความหมายของเลขศูนย์สี่สี่ศูนย์นะ
จ้ะ
สืบเก่งรู้ความลับเร็ว
สืบเก่ง
รู้ความลับเร็วนะคะ อุปนิสัยนะคะชอบลองของใหม่ๆ
<laughs> เออ
บุกเบิกสิ่งใหม่
อืม
ของทันสมัยคิดค้นทดลองสิ่งแปลกๆเสมอนะคะ
โอ้โฮ
ทำอะไรแหวกแนวกว่าชาวบ้านนะคะ
อืม
มักได้รับรู้ความลับของผู้อื่นอยู่เสมอแสดงว่ามีสอเสือ
แน่ แน่นอนชอบสืบนะ <laughs>
เนาะ นะ มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศนะคะ พลิกแพลงเก่งฉลาดนะคะ
จ้ะ
ในการเอาตัวรอดประนีประนอมนะคะ
อืม
ผู้อื่นได้ดีนะคะ จะทำอะไรก็คือให้ทำเกี่ยวกับการรับข่าวสารข้อมูล ทำสคริปต์นะคะ
ครับ
ทีมงานเรา มีไหม
อา เบื้องหลังอะ
มีเลขศูนย์สี่สี่ศูนย์ไหม
อืม ไปเช็กได้นะ
การงานนะคะ ได้ทำงานเกี่ยวกับการข่าวสารหรือข้อมูล หรือเป็นคนช่างสังเกตช่างสำรวจเนี่ยจะดีมากเลยนะ
ดีเลย ดีเลย
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็ได้สั่งพิมพ์นักเขียนทนายความนิติศาสตร์ นักการทูตนะคะ
ครับ อืม
ดีหมดเลยนะคะ
อืม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
อา
คุณดินนะ
นะ อา
ลองดูนะคะ
ได้เลย
เบรกนี้ก็เอามาฝากสี่ตัวเลขก่อน
เอาเอาเบรกแรกเอาแค่ ศูนย์สี่ ก่อนเนาะ
ใช่ศูนย์สี่ก่อนนะคะ
อา ได้เลยส่วน
ใครที่กำลัง search หาอยู่ว่าเบอร์โทรเบอร์ตัวเองเบอร์อะไรนะคะ
ครับ
ดูสองตัวหลังนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านนะคะสองตัวหลังเท่านั้นนะคะ
อืม อา
ไม่ใช่ว่า อุ้ยอันนี้ดีอยู่ที่ศูนย์แปดสองอุ้ยดีแล้วโอเคอันนี้พอนะไม่ดีไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะคะคุณผู้ชมนะ
โอ้โหมันโอ้เป็น เปลี่ยนนะ
คือถ้ารุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยเขาไม่ซีเรียสในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์
อืม โอ้ใช้มาตั้งนานบางคนจำจะเปลี่ยนมันก็จำลำบากอีกเออ
ใช่ แต่คนที่หนึ่งเลยกำลังเรียนจบจะเปลี่ยนงาน
ครับ
โยกย้ายที่อยู่อาศัย
อืม
นะคะหรือดวงชะตาปีนี้ดวงมันพุ่งแล้วแต่รู้สึกว่าไปสอบสัมภาษณ์ที่ไหนมันยังไม่ได้อะ
อืม อ่า
ลองเช็คดูสิคะว่า
อืม
เบอร์มือถือของคุณอะมันดีหรือไม่
อืม
หมอกล้วยและจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะ
ครับ
เบอร์ก่อนของหมอกล้วยอะ
เป็นไง
ไม่ดีเลยคุณผู้ชมนะตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อเรื่องเบอร์มือถือนะ
อ่าอ่า อ่ะแรกๆก็ไม่เชื่อนี่
ไม่เชื่อเลยนะ
ขึ้นด้วยกันอย่างนี้ทุกคนอ่ะแรกๆก็ไม่เชื่อ
ไม่ค่อยไม่ไม่เชื่อเพราะรู้สึกว่าใช้มานานเราไม่อยากทิ้งเพราะมันมันผูกกับธุรกรรมการเงินเยอะ
<laughs> เออเออ อืม
หลายธนาคารแล้วมันยุ่งยากคุณดิน
ครับ
แต่มันมีปัญหาเขาบอกว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่พ่อไม่รัก
เอ้า
เออก่อนคำนวณตอนซื้อมันเป็นโปรไงมันถูกดี
อืม อืม
เราก็ซื้อเขาบอกว่าเนี่ยพ่อแม่จะไม่ให้ความช่วยเหลือนะถ้าใช้เบอร์เนี้ย
อ่ะ
ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักตอนแรกก็ไม่เชื่อนะไม่เป็นไรหรอกใช้ไปเถอะไม่เป็นไร
เป็นไงใช้ปั๊บ
พอหลังๆรู้สึกว่าเออว่ะขอตังค์แม่ก็ไม่ให้เลยเนี่ย
ตึงแม่ตึงตลอด
เปลี่ยนดีเปลี่ยนดีกว่าเออลองเปลี่ยนเบอร์ดูลองลองลองไปไม่ซื้อนะผมก็ไม่ซื้อผมก็จะไปหาที่ร้านก็ผมก็จะใช้วิธีการคำนวณเอาเองเพราะเรารู้ใช่ไหม
อืม เป็นไง อืมอืม
ลองเปลี่ยนดูเออจริง
เฮ้ยมันดีขึ้นใช่ไหม
มันดีขึ้นจริงๆโอ้โหแม่โทรมากริ้งเลยวันนั้นเปลี่ยนเบอร์ไปประมาณปีนึงแม่โทรมาบอกว่านี่นี่นี่
อืม อืม
เดี๋ยวจะสร้างบ้านแล้วนะ
อ่า
จากที่แบบไม่เคยช่วยไม่เคยอะไรเลยนะเดี๋ยวจะสร้างบ้านแล้วนะรอหน่อยนะอะไรเนี่ย
แนวละ
ดีจริงคุณผู้ชม confirm เลยนะคะ
อันนี้ก็คนเปลี่ยนแล้วเห็นผล
ลองดูลองดูเปลี่ยนแล้วเห็นผล
ลองดู สำหรับคนที่แบบลองก็แล้วพยายามก็แล้วมันทำไมไม่มีอะไรดีสักทีนะเหมือนก็เขาเรียกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนเราพยายามทุกทางแล้วมันไม่ดีไม่ได้จริงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนชอบสายมูนะนะเรื่องตัวเลขศาสตร์ตัวเลขมันเยอะมากเอาไว้ ดูง่ายๆเออ
ใช่ดูแค่สองตัวหลังนะคะคุณผู้ชมนะ
นะ
และรายการเราเป็นรายการความเชื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ย้ำ ย้ำ นะใครไม่เชื่อก็อย่าไปไปล้อเขา
ใช่
ใคร ไม่เชื่อก็อย่าไปล้อคือถ้าเชื่อก็ดูกันเนี่ยคุยเฉพาะกับคนเชื่อก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งใครยังไม่สั่งงามรีบโทรกริ้งกลาง
ค่ะ รีบโทรมานะคะที่เบอร์ศูนย์
นะจ๊ะ
แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หกย้ำกว่าคุณผู้ชมจะซื้อ
<laughs> หรือซื้อแล้วก็ให้ซื้ออีกอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ
ซื้ออีก ค่ะ
คู่หูคู่งาม